สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะพาไป
ไปไหนนะคะพี่นัท
ติดดิน
ไปก๋วยเตี๋ยวติดดินค่ะ
มีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปเลย
ไปไปไป ช่วง รถโฟกัสบุกตะลุย ตะลุย ตะลุย
นี้นะคะ พี่ยุ้ยพามากับ Toyota Camry คันนี้นะคะ รถปีอะไรคะพี่นัท
ปี สองพันสิบห้า ครับ
อ่า ปี สองพันสิบห้า นะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเลยนะคะ เรือนไมล์แบบหรูๆเลย เรือนไมล์แบบหรูๆเลย มาพร้อมนี่เลยค่ะ หน้าจอกี่นิ้วนะคะพี่นัท
สิบเอ็ดนิ้วครับ
หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ Toyota Camry คันนี้ค่ะ โห นั่งแบบว่านุ่มมาก นั่งแบบละมุนสุดๆนะคะ
อุ้ย <laughs> วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ไหนคะพี่นัท
ก๋วยเตี๋ยวติดดิน เดี๋ยวเรามาติดดินกัน
นึกว่า นึกว่าติดถนน
เราติดถนนด้วยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไง
ครับผม
อร่อยเราบอกต่อถ้าไม่อร่อยเราก็
บอกต่อเหมือนกัน
ไม่
โอ้ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่พูดไม่พูด
โอเคครับรถจะ
ไปกันเลย
ไปเลย
ถอยแล้วครับ ไปเลยครับ อ่า
ร้านต่อไปเป็นร้านอะไรคะพี่นัท
ครับผมไปที่คอกาแฟสดสดครับผมถ้าไม่สดเราไม่ซดถ้า
อ่า
สดแล้วก็ต้องสดนะครับ
อ่าจะไปค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ่ะทำไม
เลย
เปลี่ยนตัวใช่ไหม
เอาพี่แป้งทิ้งไว้นี่
ใช่ คือว่าข้างหลังของเรานะคะ นั่งแคมรี่ได้แบบว่า อืมสบายสุดๆเลยอะค่ะ
อันนี้เราไม่ได้อัดเป็นปลากระป๋องนะ
เดี๋ยวไปค่ะ
ซื้อค่ะคันนี้ต้องซื้อแคมรี่
นั่งไม่ถนัดอะ
ที่คุณผู้กวน
หรือจะซื้อทะเบียนประมูลด้วยก็ได้นะคะ เรามีขาย
ธรรมดามีรถนำขบวนมาด้วยค่ะ
รถนำขบวนของเราในวันนี้นะคะ
มีรถนำขบวนของเราด้วยนะคะ
อย่าอย่าจุ่มเขานะคะ
เราก็มีแต่ว่า
แล้วเราก็ ไป
ไปกันเลยครับ
อันนี้รอกาแฟก่อนก็ได้ค่อยจับมา จะกินเลยเหรอ เอาอะไรเงี้ย เราอยากทานกาแฟ
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว